Mindset การทนฟ้าของผมนะครับส่วนตัวผมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะครับ สิ่งที่ผมทำได้คือผมแบ่งปิดตาม ที พี ตามจุดต่างๆที่ผมทำกำไร โอเคไหมครับ การทนฟ้าไม่ทนฟ้าขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ฝึกฝนบวกความรู้ ถ้าเราเข้าใจว่าโครงสร้างกราฟเป็นแบบไหนพี่จะรู้ว่าเฮ้ย ตรงเนี้ยมีโอกาส แต่ถ้าพี่ไม่รู้เลยว่าโครงสร้างกราฟปัจจุบันเนี้ยเป็นยังไง พี่จะไม่ทน จังหวะนี้ทุ่มหนึ่งนี้กลางทางเว้ยแต่ได้ลำไยไหมได้กำไรไหมได้โอเคเก็บ จังหวะนี้ส่วนเทนเว้ย ต้องเก็บไม่จำเป็นต้องทน พี่พอเห็นภาพไหมครับ บางครั้งไม่จำเป็นต้องทนเพราะว่ามันเป็นจุดเข้าที่ต้องเก็บตามโครงสร้างแล้วเดี๋ยวมันจะต้องกลับลงมา เขาแค่เคลียร์ liquidity และเขาต้องกลับลงมาพี่รู้ ไหนถ้าพี่รู้อ่ะเราเก็บถ้าพี่ไม่รู้แล้วพี่มันต้องย้อนกลับมา มันก็เลยทำให้พี่ โดนเคลียร์ ออเดอร์ได้แบบง่ายๆ พอโดนเคลียร์ออเดอร์บ่อยๆมันก็เลยเกิดความกลัว โอเคไหมครับพอโดนเคลียร์ออเดอร์บ่อยๆมันก็เลยเกิดความกลัวการทนฟ้าไม่ได้ มันจริงๆคือ คือถ้าย้อนไปตักลากศัพท์เลยมันคือเรื่องของความรู้ ถ้าย้อนกลับไปลากศัพท์เลยมันคือเรื่องของความรู้และประสบการณ์ แต่ถ้าเอาแค่ขยับเข้ามาใกล้ตัวเราหน่อย โอเค นะครับถ้าขยับใกล้ตัวเข้ามาอีกนิดนึงมันคือ เริ่มตั้งแต่จุดเข้า บางคนเข้ากลางทางเขารู้ตัวเขาก็เลยทนฟ้าไม่ได้ บางคนเข้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าจุดที่ไม่สวยอ่ะ คือเปิดกราฟมานั่งนั่งมองซ้ายมองขวาเข้าเลยนอนตอนเที่ยงนอนตอนบ่ายตื่นสะดุ้งตื่นมากราฟมายังไงก็ไม่รู้กูเข้าแม่งเลย คืออารมณ์มันคืออารมณ์นี้พอมาพอมันเป็นแบบนั้นมันใจมันจะเริ่มไม่นิ่งละ เพราะมันไม่ได้โดนทำแผนมาเพราะมันเป็นจุดเข้าที่เรารู้ตัวว่ามันไม่ได้สวยตามที่เราต้องการ โอเคไหมครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่มัน ก็เลยทนฟ้าไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าใจว่าโอเคเราทำแผนแบบเนี้ย เรามองภาพผมบอกพี่ล่วงหน้าแล้วว่ามันมีโอกาสผมบอกพี่ล่วงหน้าแล้วว่ามันเป็นแบบนี้นี่คือแผนเทรด setup ฉะนั้นถ้าพี่บอกว่าพี่ปาบอกว่าพี่อยากจะเป็นแบบนั้น อยากจะทนฟ้าพี่ต้องเข้าใจมันก่อน พี่ต้องมีแผนก่อน แผนอยู่ไหน แผนทำอะไรแผนเป็นยังไง พอมันเริ่มตั้งแต่เป็นแผนเราจะรอเข้าได้ รอเข้าออเดอร์ พอเรารอเข้าออเดอร์ได้ ออเดอร์นั้นเราก็จะรู้ว่าเอ้ยจุดนี้มีโอกาสไปที่นี่การทนฟ้ามันก็จะทนมากขึ้นเพราะมันเชื่อมั่นในแผนที่เราคิดไว้แต่กลับกันถ้าเราไม่ได้เข้าตามแผน แล้วเราจะเชื่อมั่นในแผนนั้นได้ยังไงหรือแม้แต่เรา โทษนะครับกดตามผม มันไม่ใช่แผนที่มันออกมาจากตัวเรา แล้วเราก็ไม่รู้ บางทีกดตามผมยังดีผมยังอธิบายว่าอย่างนี้นะพี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะบาง พี่พี่บางท่านกด ตาม ใครสักคนหนึ่งและเขาไม่ได้บอก อ้าวเข้าพี่ ยอมเท่านี้ เก็บตรงนี้พี่จะเริ่ม อะไรวะแล้วมันจบตรงไหนแล้วมันจะไปตรงไหนแล้ว แล้ว มันจับต้นชนปลายไม่ได้เพราะเขาแค่โยนมาว่าเข้าตรงนี้ มันไม่มีเหตุและผล ว่าทำไมต้องเข้ามันก็เลยรู้สึกว่า ความมั่นใจในโซนโซนนั้นก็เลยอยากจะเก็บ เห็นไหมครับมันเริ่มเข้ามาหาตัวเรานะมันเริ่มเข้ามาหาตัวเรา ทีนี้มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือแพ้บ่อยจนเอียนจนจนจนมันกากกระอ่วมจนมันไม่มั่นใจในตัวเราจนมันไม่เป็นตัวเอง เห็นไหมไกลๆคือความรู้สุดท้ายมันต้องหนีไม่พ้นแต่มันมีหลายหัวข้อมากเลยนะครับที่ทำให้เราทนฟ้าไม่ได้ เคยถือแล้วแล้วโดนลาก เคยถือแล้วแล้วโดนมากิน เอส แอล เคยถือแล้วแล้วบลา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 มากมาย โอเคมันจึงเกิดความกลัวหรือแม้แต่โดนลากมาสองเดือนแล้วเนี่ยยังเพิ่งหลุดเพิ่งหลุดมาแล้วจะกลับมาเทรดใจมันยัง ไม่ดีเลย ผมพูดแบบนี้ครับมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เพียงแค่ เราเก็บ small win ก่อน ถ้าเป็นแบบนั้นให้พี่เก็บ small win สมมติในกรณีเป็นแบบนั้นนะเก็บ small win เลย small win คืออะไร จุดทัพพีเล็กๆสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเก็บสามร้อยเก็บสามร้อยเก็บสี่ร้อยเก็บ ให้ใจมันฟูขึ้นมาเฮ้ยกูเข้าเนี่ยสิบรอบเก็บได้แปดเว้ย เออความมั่นใจมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วค่อยๆไต่ตัวเอง เทคนิคของผมที่เขาปิดที่ผมปิดบางส่วนในในการเทรดทุกครั้งเนี่ย มันใช้ได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่ คนเก่าเขาก็จะ บางคนเขาเจ็บมาแล้วเขาก็จะได้ลำไยเข้าตัวบ้าง เข้าตัว คนใหม่เข้ามา เขาก็ได้เงินเข้าตัว โอเค นะครับฉะนั้น วิธีการเก็บบางส่วนที่ผมบอกเนี่ยตาม ที พี เก็บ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 เนี่ยมันเป็นสิ่งที่โดนเจรไนมาแล้วว่ามันช่วยทำให้ ได้รำไยจริงๆ และสามารถอยู่ในตลาดนี้ได้จริงๆ ประมาณนี้ครับพี่ปาล์มลองไปพิจารณาดูครับเราขาดอะไร พี่ปาล์มต้องนั่งคุยกับตัวเองผมไม่รู้ว่าโรคซึมเศร้าที่โทษนะครับขอพูดขอพูดโรคโรคซึมเศร้ามาจากการเทรดหรือเปล่า ถ้ามาจากการเทรด ถ้ามาจากการเทรดนะครับ ต้องคิดย้อนกลับไปว่า เราเครียดเพราะอะไร เราเกิดสิ่งนี้อารมณ์มันฉุดขึ้นลงเพราะอะไร แก้ที่ต้นเหตุ แต่ถ้าเราแก้ที่บอกว่าเออ แบบนี้แบบนี้มันไม่ได้ต้นเหตุสุดท้ายเดี๋ยวมันจะย้อนกลับมาถ้ามาจากการเทรดนะพี่นะต้องขอโทษนะครับถ้ามาจากการเทรดนะ แก้ที่ต้นเหตุ แล้วมันจะง่ายขึ้น แล้วมันจะง่ายขึ้น นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่ครับ ถ้าสมมติว่าคิดจะเดิน ทางนี้แล้ว สิ่งนี้ มันคือสิ่งที่พี่เจอในวันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไร ปัญหาระหว่างทางที่จะต้องเจอ ไม่ใช่พี่คนเดียวหรอกครับถ้าสมมุติว่าพี่เทรดแล้วพี่เป็นโรคซึมเศร้านะแล้วว่าอารมณ์มันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงไม่ได้พี่คนเดียวมีเยอะมากในตลาดนี้ เขาไม่แค่ไม่แสดงตัวเขาแค่ไม่บอกกัน มีเยอะมากในตลาดนี้ แต่อยากให้แก้ที่ ต้นเหตุมันจริงๆ ผมจะพูดเสมอในทุกๆไลฟ์ที่ผมพูดคือหันมามองตัวเอง หันมามองตัวเองให้ได้หันมามองตัวเองให้ได้หันกลับมาดูตัวเองให้ได้ เราอ่อนเรื่องอะไรเราแพ้ใจตัวเองหรือเราแพ้ระบบหน้าเทรด setup ถ้าเราแพ้ใจตัวเองมันคือตัวเองทั้งนั้นคือต้องการเป็นการฝึกฝนต้องทำให้จิตใต้สำนึกเราเชื่อว่าเราทำได้ต้องทำให้จิตใต้สำนึกเรา จำในสิ่งที่ถูกต้อง อะไรที่ไม่ถูกถ้าไม่ถึงโซนไม่ต้องเข้าทำแบบนี้แบบนี้ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่ทำ อ่ะเพราะจิตใต้สำนึกมันจดจำมันไม่รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบแต่เห็นแล้วมันทำบ่อย แล้วมันแล้วพอเราทำบ่อยใช่ไหมมัน impact เรื่องของใจเราอีก พอเราทำบ่อยเสร็จปุ๊บ เรารู้สึกอะไร แย่สมมติว่าสมมติว่าโดนลากเรารู้สึกแย่ จิตใต้สำนึกมันไม่รู้นะแต่เรารู้เขารู้แค่คุณ impact กับสิ่งนี้เขาก็เลยกลับไปจดจำท่าเดิมเหมือนท่าตายของเราไปจดจำท่าตายเข้าแบบนี้แล้วบางทีมันเข้าเองโดยโดยที่ ที่เราไม่รู้เลยว่าเรา กูปล่อยขยับ เอส แอล ดีกว่าหรือปิด เอส แอล ทิ้งดีกว่า สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกสังเกตดูเนี่ยครับภาพมันเป็นภาพเดิมซะส่วนใหญ่ที่เกิดกับความพ่ายแพ้ที่เราเกิดขึ้น หลายๆครั้งมันเกิดจากภาพเดิมภาพเดิมภาพเดิมภาพเฮ้ยมันเคยเกิดกับกูมาแล้วรอบนึงนะทำไมกูเกิดรอบสองรอบสามไปแล้ว อันเนี้ยมันคือการโดนโหลดเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดรอบแรกเขาไม่รู้ ผมจะไปถึงพูดจิตใต้สำนึกคือมันเกี่ยวนะครับเพราะว่า ถ้าพี่คุยเรื่องความรู้วันใดวันหนึ่งพี่ปาล์มจะตามผมทัน วันใดวันหนึ่งพี่ปาล์มจะตามผมทัน ด้วยชุดความรู้ ใครเรียนกับผมตีโซนเหมือนผมผมนั่งดูเนี่ยก็ตีเหมือนคล้ายกันมองมุมคล้ายๆกัน แต่เรื่องของ mindset อันนี้ต้องฝึกของใครของมันไม่มีใครชนะนะครับไม่มีใครดีเดย์ของใครของมัน บอกแนวได้แต่ต้องไปทำเอง เฮ้ยไม่ได้เว้ยตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้อย่างนี้เฮ้ยกันเนี่ยเฮ้ยอย่าโลภมากอย่าโลภมากเอาตรงนี้เก็บก่อนไหม เฮ้ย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 เดี๋ยวมันลงมาเคลียร์หน้าทุนเก็บก่อนไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทรงไม่สวยแล้วเก็บไปหูขายหมู เฮ้ยไม่ขายเว้ยกูได้ตังค์ อะไรแบบเนี้ย ต้องฝึกเองต้องคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องหลังจากที่คุยกับตัวเองเยอะๆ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 แล้วทำข้อตกลงกับตัวเอง แล้วมันจะได้ แล้วมันจะไปได้ต่อมันคือขั้นบันไดขึ้นไปทีละขั้นไม่ว่าพี่จะจบตรงนี้เดี๋ยวเจอขั้นหน้าถัดไป เดี๋ยวพี่ผ่านตรงนี้ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเจอขั้นถัดไป จริงเหรอเออจริงพี่บางคนบอกว่ายังหาจุดเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเคขั้นถัดไปครับโดนหน้าทุน หาจุดเข้าได้แล้วโดนหน้าทุนบ่อยมาก มันจะเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนกริยาบถ หาจุดเข้าได้แล้วเริ่มทำลำไยได้แล้วพราวเจอเจอปัญหาถัดไปกูพราว พอมันชนะบ่อยๆมันเริ่มพราวมันเริ่มเกร่งมันเริ่มแบบ หลอดใหญ่กว่าหลอดใหญ่กว่าใจไปในตัวเพราะอะไรความโลภความโลภกูถ้ากูเข้าเท่านั้นเท่านี้นะ เมื่อกี้นะถ้าชุดเมื่อกี้นะกูออกหลอดเท่านี้นะกูได้เท่านู้นเท่านี้เอาละมาแน่มึงรอบนี้ win rate กูดีมาก เอาเลยครับเปิดหลอดใหญ่เลยปุ้ง ไม้นั้นเสือกแพ้ ปุ้ง รอบสองแพ้โอ้โหไปไกลเลยทีนี้ นี่คือพฤติกรรมหรือสิ่งที่ เกิดขึ้นกับเทรดเดอร์หลายๆคนรวมถึงผม มันจะเป็นต้องเกิดแบบนั้นเหรอ ไม่รู้แต่เป็น ต้องบอกแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็น เกือบทุกคนก็เคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาเกือบทุกคนครับ ฉะนั้นถ้าพี่เจอ ผมเจอ แปลว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเจอในตลาดนี้ ถ้าพี่เจอผมเจอแปลว่าหลายๆคนต้องเจอแต่มันมีหลายคนที่ผ่านได้แล้วมันมีหลายคนที่ผ่านไม่ได้เว้ย ฟังใครดีดูใครดี เราจะเป็นกลุ่มไหนก็ได้เราเลือกได้เหมือนเดิม เลือกกลุ่มที่ผ่านได้กับเลือกกลุ่มที่ผ่านไม่ได้เราก็ต้องมาดูว่า เราจะเป็นกลุ่มไหน เราจะเป็นกลุ่มไหน ตลาดนี้คือตลาด long term ครับ ผม หกเดือนบอกสำเร็จยังไงวะ เขาเห็นผมเห็นได้ห้าปีสามปีห้าปีเจ็ดปีสิบปี เขาศึกษาพฤติกรรมเพราะนั้น มันเป็นตลาด long term คุณจะหวังรวยเร็วๆปั๊บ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 ในตลาดนี้ เลยได้ไหมถามว่าได้ไหม อาจจะได้ แต่มันจะสู้ว่าผู้ว่าแบบนี้ไหมหรือจะเป็นกราฟค่อยๆทะยานขึ้นไปอยากเป็นแบบไหน อยากเป็นคลื่นทะเลไหม อยากเป็นคลื่นทะเลไหมชีวิตแบบคลื่นทะเลขึ้นลงได้ล้านเสียแปดแสนได้ล้าน เสียล้านอยู่อย่างนี้หรือ เป็นกราฟค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นได้เสียได้เสียได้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 เสียได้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 เสียได้ได้ได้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 เสียเป็นแบบนี้ไหม ถ้าอยากเป็นแบบนี้ ต้องมีอะไร ก็นั่งคิด นะครับลองไป คิดวิเคราะห์ดูว่าผมพูดโอเคไหมถ้าพูดโอเคก็ลองไปใช้กับ ตัวกับตนดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับไหลยาวเลยจากเรื่อง ทนฟ้า